สองวันไม่มา นี่เห็นไหม เนี่ยมันแก่แล้วนี่ โอ้ อันที่เห็นไว้นะเพื่อนๆจ๋า ไม่มา ไม่มาสองวันเพื่อน เพื่อนๆจ๋าดูมันเป็นอย่างเงี้ย ปิดไว้ปีหน้าค่อยมาเก็บอ่ะ เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย มึงเป็นอย่างอ่ะ เชื่อเราไหมทีเนี้ย เพื่อนเอ้ยไม่มาสองวันเห็ดแก่หมดเลยดูดิ เนี่ย นี่ อันนี้ได้ไหม อุ้ย นี่ขายาวจัง โอ้ ดอกเละหมดเลย อันเนี้ย เออ ดูดิ อ่ะ เละหมดเอาไว้ใส่ เห็ดผึ้งขาแดง เนี่ย เอ้ย หมดเลย สองวันแค่นั้นแหละ ดูที่ดอกมันน่ะเบลอเบล่าเลย แล้วว่าจะเอาแต่ดอกตุ้มๆดูดิ นั่นน่ะ ตัดขาอยู่บ้าน โอ้ยเห็ดแก่หมดแล้วสองวันไม่มา มันเหนื่อยใช่หรอ ต้องทำงานด้วยเนาะ มาเด้อเก็บเห็ดกับยายแอ็ด มาเด้อมาเด้อมาเด้อ โอ้ย ใหญ่มาขับรถมาให้ สองวัน เห็ดแก่หมดเลย เห็ดขน้อยแก่หมดเลย เพื่อนๆเห็ด อันนี้ดอกอะไร ขี้เกียจเก็บ หน่อยฝนมาก อันนี้ตำน้ำพริกแซ่บ ดูว่าเพื่อนๆ แค่สองวันเอง นั่นน่ะ เห็นไหม นั่นน่ะ นั่นน่ะ ทำงานจ้ะ วันนี้ทำงานไม่รับรอบบ่ายก็เลย ออกมา แต่ว่า เห็ดมันรู้สึกว่ามันจะโตเร็วแก่เร็วเนาะเพื่อนๆเนาะ โตเร็วมากเลย แต่ยายไม่ขึ้นไปบนโน้นนะ สงสัยจะเยอะเพื่อนๆแต่ยายไม่เอาเยอะ เอาเอาเอาแค่ไปต้มยำพรุ่งนี้ ยายจะไปต้มยำ ต้มยำเห็ดขาลาย มันอร่อยดีมันเคี้ยวนึบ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 ขาลาย แต่ได้พอแล้วจ้ะ มาประมาณ สิบนาทีขึ้นมาบนนี้แต่ว่ามันเห็ดมัน แก่เพื่อนๆโอ้ย เห็ดผึ้งขาลายของฉัน มันจะมาเอาดอกตุมๆเมีย นี่เพื่อนดูอ่ะในกล่อง เนี่ยมันไม่ใช่ตูมแล้วเนี่ย มันโตมันเร็วเนาะแต่วันนั้นเนี่ยยายเห็นตุมๆเมีย แต่ว่าให้มันตูมหน่อยนึง แต่พอทีนี้มัน มันตูมเยอะสิเพื่อนๆดูดิ รอฝนตก เอา นี่ เอา กระโดดไปนู่นแล้วเพื่อนๆ เห็ดผึ้งแบบนี้ยายแอดบ่เอาเด้อจ้ะ มันลื่น ก็เลยบ่เอาเอาแบบนี้แซ่บ เห็ดขอนเนี่ยจ้ะแซ่บ ลื่นเห็ดผึ้งเนี่ยลื่น มันนี่ยายแอดอยู่บ่โดนจ้ะ ก็ปล่อยแอดว่าจะเก็บไปแค่ตุ่มยำ นี่จ้ะเห็ดแบบนี้อร่อย เห็ดขอนจ้ะ เห็ดเกิดหลายอยู่ เคลียร์แล้วจ้ะ เคลียร์แล้ว